สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Yaisom อีกแล้วค่ะพี่น้องอยู่สวนคือเก่าค่ะ มาเลาะเบิ่งต้นหมากละมุดค่ะพี่น้อง พันธุ์กระสวยมาเล ปลูกหลายปีแล้วเนาะ ยังบ่ติดหน่วยติดหมากให้กินอยู่พี่น้อง รอลุ้นอยู่ ช่วงนึงเนาะก็ติดดอก คิดว่าสิได้กินกันล้นค่ะพี่น้อง และช่วงนี้เวลานี้ก็รู้สึกว่า เริ่มติดดอกอีกแล้วพี่น้อง ก็รอเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้กินหมากเขาอยู่บ่ จอบแล้วจอบอีกพี่น้องเอ้ย ต้นละมุด เห็นคนอื่นปลูกบัดติดดอกติดหน่วยเร็ว ของ Yaisom นี่ปลูกหลายปีแล้วก็ยังบ่ได้กินจักเทื่อค่ะ จักเป็นหยัง ซื้อต้นเขาทาบกิ่งมาค่ะพี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าปลูกไม่นานก็จะได้กินแล้ว โอ้ย บ่เห็นว่าได้กิน ยากอยู่เนาะ นี่ห้างมดแดง <laughs> ห้างมดแดงก็หลายค่ะพี่น้อง รังมดแดงส้มอยู่ในต้นละมุด ทั่วสวนเลยค่ะพี่น้อง มดแดงส้มนี่ค่ะ แต่ปีนี้ได้กินไข่มดแดงไม่เยอะ เพราะว่าอย่างเนาะอากาศมันแดดค่ะพี่น้อง ไข่ก็บ่ค่อยตึง ตึงก็บ่หลาย นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ ห่าน เห็นสองสามหน่วยเดี๋ยว Yaisom สิเอามาแย่ก่อน เอาไม้มาแย่พี่น้อง เบิ่งเด้อบัดนี้เพิ่นสิได้อยู่บ่ แย่ไข่มดแดง ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องสิได้หลายอยู่ว่าไข่มดแดง Yaisom เบิ่งก็หลาย แย่หลายรอบอยู่ต้นนี้เนาะ ต้นละมุด อยู่ในกลางสวนมะพร้าวน้ำหอม เหรอ มี มีหลายห้างอยู่พี่น้องเลย ช่วงนี้เนาะฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก ดินชุ่ม Yaisom ก็ยังบ่ได้หว่านข้าวอยู่พี่น้อง เพราะว่ารอคิวรถไถ เพราะว่าจ้างเพิ่นเนาะ เราไม่มีก็ต้องจ้างเขา แต่คิวยาวค่ะ ทีแรกก็ว่าสิได้ มื้อนั้นมื้อนี้อยู่แหละ แต่พอไปเนาะ พอไปก็นาเขาติดกันแบบนี้ เขาก็ดึงเอาเฝ้าเอาแบบนี้บ่ทันเขา คิวก็บ่เป็นคิวแหละค่ะ เฝ้าเอาดึงเอาก็ได้แบบนี้เนาะ พี่น้องทางใดก็หว่านละบ่ทางไกลทางไกล หว่านข้าวหว่านน้ำกันละบ่ รอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ไข่มดแดง Yaisom จะได้เยอะไหม คึด คึดจะ <laughs> อ้อมมานะพี่น้อง แกงอ้อมใส่ขี้เหล็กเนาะ ต้นยอดขี้เหล็กอ่อนๆมาอ้อมใส่ โอ้แซ่บ นี่ อยู่ในสวนเฮานี่แหละพี่น้องปลอดสาร ธรรมชาติ ปีที่แล้วยิ่งได้กินเยอะพี่น้องไข่มดแดง หากินแต่ในสวนนี่แหละพี่น้องไข่มดแดงก็เพราะว่าบ่อนอื่นก็จักสิไปหาแย่ใส่แล้วเนาะบ่ทันเพิ่น และอีกอย่างก็มีน้อยกว่าเก่าค่ะ เพราะว่าคนเนาะหา หาแหย่ทางอื่นก็มาทางบ้านอื่นแบบนี้ทางใกล้ทางไกลแหย่แล้วก็ไปขายพี่น้องราคาแพงนะคะ ไข่มดแดง สีแกงสีก้อยก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง แกงก็แซ่บก้อยก็แซ่บ อาหารชั้นสูง ถ้าไผบ่มักก็บ่แซ่บคือเก่าเนาะ เพราะว่าบ่เคยกินแบบนี้ <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มักไผมักมันค่ะ ส่วน Yaisom ก็ก้อย ก้อยดิบพี่น้อง ก้อยดิบแล้วก็ไปคั่วเพราะว่าย้านพยาธิ อันนี้บอกไว้เลย บอกตามตรงเนาะ ซื้อว่ามีชีวิตนี่ กลัวพยาธิพี่น้อง เออ บอกตามตรง สรุปแล้วพี่น้อง ไข่ก็มีนิดเดียว Yaisom ก็เอามาไว้ในต้นมะม่วงค่ะ ให้เขาคนขึ้นไปเสียบ่กินดอก กระเทินค่ะพี่น้อง นิดเดียวเอง Yaisom เคยถามแล้วว่าไข่มดแดงมีพยาธิบ่ ถามหมอถามพยาบาล เขาก็ไม่รู้แบบนี้ ไผฮู้ก็บอกเลยว่าไข่มดแดงมีพยาธิไหม สวัสดีค่ะ